นี่พี่ก้องนะ พนักงานใหม่
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เออ62แล้วครับ
ตาจะมองเห็นถนนไหมเนี่ย
อายุปูนนี้รับมาเดี๋ยวก็เป็นภาระอีก
อ่ะพี่ก้องขัดอยู่นั่นแหละ
เบื่อก็ตรงนี้แหละ แก่ก็แก่ทำอะไรก็ชักช้า
เดี๋ยวพี่รีบทำคันนี้ให้เสร็จแล้วพี่จะไปช่วยนะ
ช่วยอะไรล่ะให้ทำคนเดียวทำให้เสร็จด้วย
แล้วก็พวกนั้นด้วยนะเอาไปล้างแล้วก็ดูดฝุ่นให้เรียบร้อยด้วยปล่อยให้ลำบากซะมั้ง
แล้วนี่แกจะทนไหวหรือวะเนี่ย
ไม่ไหวซีดี จะได้เอาออกไป
พี่เอ็มพี่หนึ่ง นี่พี่ก้องนะ พนักงานใหม่ จะมาขับรถให้นาย
โอ้ทำไมดูแก่จังเนี่ย อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เออ62แล้วครับ
ฮะ62ตาจะมองเห็นถนนไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ ทำไมรับคนอายุปูนนี้เข้ามาทำงานอีกเนี่ย
นี่ก็บริษัทเราอะกับบอสมีนโยบายจ้างผู้สูงอายุเข้ามาทำงานไง
นโยบายอะไรอีกไม่เห็นปรึกษาพวกเราเลย อายุปูนนี้รับมาเดี๋ยวก็เป็นภาระอีก อายุต้อง62แล้วนะ อยู่บ้านเลี้ยงหลานไม่ดีกว่าเหรอ เดือดร้อนเป็นลม เดือดร้อนต้องไปหาดาหอมยาลมยาดมยาหม่องอะไรมาให้ดูแลอีกเดี๋ยว
ไม่ต้องบ่นกันเลย ฝากดูแลพี่กองด้วยนะ สอนงานแกด้วย ส่วนเรื่องเส้นทางอ่ะ แกประสบการณ์เยอะชำนาญทางอยู่แล้ว แกรู้เยอะกว่าพวกพี่อีก ไม่ต้องมาคอยบอกทางเหมือนพวกพี่ ขนาดส่งแมปให้แล้ว ยังไม่ค่อยจะดูกันเลย ไม่หลงก็เลย ไปก็ไม่ค่อยจะทันงาน ฝากดูพี่กองด้วยละกัน
อ่ะพี่ก้อง ขัดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ได้เลขเด็ดหรอกแค่เช็ดรถทำไมต้องนานขนาดนั้นด้วย
เบื่อก็ตรงนี้แหละ แก่ก็แก่ ทำอะไรก็ชักช้า ไม่รู้บอสจะรับเข้ามาให้เป็นภาระอีกทำไมเนี่ย ทำไมไม่รับหนุ่มๆเข้ามาช่วยงานนะ
ครับเดี๋ยวรีบทำให้เสร็จครับ
ดีๆ แล้วก็พวกนั้นด้วยนะเอาไปล้างแล้วก็ดูดฝุ่นให้เรียบร้อยด้วย
อ้าวนายเพิ่งบอกว่าให้ผมดูแลรถนายคันเดียวครับ
นั่นไง ว่าแล้ว แก่ยังขี้เกียจอีก
ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวพี่รีบทำคันนี้ให้เสร็จแล้วพี่จะไปช่วยนะ
ช่วยอะไรล่ะให้ทำคนเดียวทำให้เสร็จด้วย
พอนายชมว่าขับรถใจเย็นไม่ปาดซ้ายปาดขวาดีใจใหญ่ ปล่อยให้ลำบากซะมั้ง
แต่จะว่าไปแกก็รู้เรื่องรถเยอะอยู่นะ เวลาอะไรเสียแกก็แก้เองเป็นไม่ต้องไปอู่ แล้วนี่แกจะทนไหวหรือวะเนี่ยแกก็แก่แล้ว
ไม่ไหวสิดีจะได้เอาออกไป อยู่ก็เป็นภาระ เราจะได้ขับรถให้นายบ้างเดี๋ยวผมเสนอชื่อพี่ให้นายนะ
ไม่
เดี๋ยว
ไม่ดีไม่เอาไม่เอาให้เขาไปเถอะ
โทรไปลางานน้ำผึ้งก่อนดีกว่า โอเคฮัลโหลน้ำผึ้งพอดีหมอให้พักงาน2 เดือนอ่ะพี่ก็เลยโทรมาลางานอ่ะแล้วก็ช่วงที่พี่ลาพี่ต้องไปล้างแผลทุกวันเลย แล้วพี่อ่ะไม่มีเงินติดตัวเลยอ่ะ พี่จะขอเบิกล่วงหน้าสักหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอกพี่ ไม่มีให้เบิก
เคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ลองโทรหาคนอื่นดูแล้วกัน ฮัลโหลพี่หนึ่งพี่ช่วยมารับมาส่งผมไปล้างแผลหน่อยได้ไหมอ่ะ
พี่ไม่สะดวกเลยเอ็ม
โอ้ไม่สะดวกเลยเหรอพี่
ลองถามคนอื่นดูนะ
โอเคพี่เดี๋ยวผมลองโทรหาคนอื่นดูแล้วกัน ฮัลโหลเฮ้ยโชค พี่ยืมก่อนสัก2,000ได้เหรอวะเดี๋ยวพี่กลับทำงานได้เดี๋ยวพี่คืนให้
ผมไม่มีเลยพี่ช่วงเนี้ย
ต้องเรียกแท็กซี่มารับเนี่ยต้องจ่ายค่าแท็กซี่เขาพอดีไม่มีใครพาพี่ไปเลยวะ
โหพี่ผมไม่มีจริงๆ
เอ็มอยู่บ้านเปล่า
เฮ้ย โอเคใครมาเรียกหน้าบ้านวะโอเคแค่นี้แล้วกัน
เอ็ม เอ็ม
ใครอะ เข้ามาเลยประตูไม่ล็อกขาเจ็บอยู่ อ้าวพี่ก้อง
โอ้กว่าจะวนหาบ้านเจอ
อ้าวนึกว่าใคร มาทำไมกันเนี่ย บอสให้มาเหรอ
เปล่าพี่มาของพี่เองพอดีมาวิ่งงานแถวนี้เลยแวะเอาของมาฝากถ้วยชามอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่จะแกะไว้ให้ ท่าทางจะเดินไม่ไหวนะเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องหรอกพี่เอากลับไปเถอะเงินเดือนก็เท่ากันยังจะทำเป็นอวดรวยซื้อของมาฝากผมอีก
ไม่เป็นไร เห็นหนึ่งบอกว่าจะไปทำแผลไม่ใช่เหรอไม่มีคนพาไปเดี๋ยวพี่พาไปหาเอง
โอ้พอไม่ต้องเลยพี่แก่อย่างพี่พยุงผมไม่ไหวหรอกเดี๋ยวก็พากันล้มมันทั้งคู่ผมก็ซวยอีก
น่าดีกว่าจะไม่มีคนพาไป
โอ้ไม่เอาดีกว่ามั้งพี่ เสี่ยงอะพี่ พี่จะพยุงผมไหวเหรอ
ไหวสิ
โอ้ย ไหวแน่นะพี่
ไหว
ผมล้มไปที่ซวยทั้งคู่เลยนะพี่นะ
ทั้ง
ผมว่าไม่ต้องทำหรอกพี่แผลอะ เดี๋ยวพี่อะพาผมไปแวะร้านขายยาก็ได้แล้วเดี๋ยวผมอะซื้อยาไปทำเอง
เฮ้ยไม่ได้หรอกแผลใหม่ๆอย่างเงี้ย ให้หมอทำก่อน แล้วเดี๋ยวมันดีขึ้นกว่านี้แล้วเราค่อยไปทำเอง
ขอเชิญคุณจักรวาลที่ห้องทำแผลหมายเลข2ค่ะ
อ้าวยังไงหมอเรียกแล้วไป
ไม่เอาดีกว่าพี่พี่พาผมกลับเถอะ
ไม่ได้นะ
พาผมกลับเถอะ เอาตรงๆนะพี่ ผมอะ ไม่มีตังค่าทำแผลเลยสักบาทพี่ พาผมกลับดีกว่า
เฮ้ย ไม่เป็นไร
รายชื่อคนไข้เรียกซ้ำนะคะ ขอเชิญคุณจักรวาลที่ห้องทำแผลหมายเลข2ค่ะ
พาผมกลับเถอะพี่
หมอเรียกแล้วไป ไปทำก่อนไป เชื่อพี่ไป
ไม่พาผมกลับจริงเหรอพี่
จริงๆ
โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บพี่เจ็บเจ็บ
ค่อยๆนั่ง เอ็มนั่งอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่มา
ก้องไปไหน เอ้าไปไหนของเขาเนี่ย
เท่าไหร่ครับ
1,700 บาทค่ะ ในนั้นจะมียาหลังอาหารและยาก่อนนอน แล้วก็อย่าลืมมาตามที่หมอนัดด้วยนะคะ
ไม่น่าแกล้งแกเลย เฮ้ย
โอเคนะเอ็ม เดี๋ยวพี่พาไปส่งที่บ้านแต่ก่อนถึงบ้านพี่จะแวะซื้อข้าวให้กินมื้อเย็นนะเพราะมียาหลังอาหารแล้วก็ก่อนนอนด้วยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังเลิกงานแล้วพี่จะมารับไปล้างแผลอีกทีหมอเขาให้มาต่อเนื่อง3 วัน
ไม่ต้องหรอกพี่ ผมไม่อยากให้พี่ลำบากก็ต้องเสียเงินอีก
ไม่เป็นไรไม่ลำบากหรอกเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วงพี่พอมีทั้งเงินเดือนและที่ลูกๆให้ กินเหล้าเบียร์แพงกว่านี้ นี่เพื่อนร่วมงานพี่ๆน้องๆกันทั้งนั้น
แต่ที่ผ่านมาผมอะ ไม่เคยเห็นพี่เป็นพี่แล้วก็ไม่เคยเห็นพี่เป็นเพื่อนร่วมงานเลยอะสิ
โธ่
แล้วเนี่ย ยิ่งนายอะชอบชมพี่ว่าขับรถใจเย็น ผิดกับพวกผมนะ ผมยิ่งไม่ชอบขี้หน้าพี่เข้าไปอีก อยากให้พี่อะ รีบๆออกจากงานไปซะ แต่จนถึงตอนเนี้ยผมอะ เริ่มเข้าใจละว่าพี่อะ เป็นคนดีจริงๆเหมือนที่นายพูดบ่อยๆ พี่ก้อง ผมอะขอโทษนะพี่ ที่เคยแกล้งพี่ว่าพี่สารพัดต่อไปอะผมอะ จะไม่ว่าพี่จะไม่แกล้งพี่ให้พี่ต้องเหนื่อยคนเดียวอีก ผมขอโทษนะพี่
เฮ้ยเอ็ม ไม่เป็นไรอย่าคิดมาก บอกแล้วไงยังไงเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกัน ถึงพี่จะแก่พี่ก็ดูแลน้องๆไหวนะเว้ย ไปกลับบ้านกัน ค่อยๆลุก
เดี๋ยวขาผมหายผมเลี้ยงเหล้าพี่